ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง เฮ้ย เกมมิ่ง วันนี้อยู่ในเกม murder mystery สองกันอีกแล้วนะครับ นะ เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ใน อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะครับ เราอยู่ในเกม Roblox ใน อี พี ที่ สิบแปด แล้ว อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะครับ เราที่เล่นผมเล่นเกม Roblox มานะครับ ความจริงผมโหลดเล่นตั้งแต่เด็กแล้วนะครับตั้งผมว่าเล่นประมาณ สองร้อยสามร้อย นี่แหละ ครั้งอ่ะ โอ้ นี่ ว้าวว้าวว้าวกินซีเรียลก่อน อืม มาถึงก็ได้เป็น sheriff ทีมแฮก sheriff เออใจร้าย ว้าว วัด ผมรู้แล้ว ตรงนี้มันทำให้เราขึ้นจริงๆ เขาไม่ได้ทำให้มันสมจริง เขาทำให้มัน ทางขึ้น โอ้ ใครเป็นนะ ยังไม่ได้อธิบายเลยอยู่ เยี่ยม ตอนนี้บ้านผมมีตรวจโควิดนะครับ แต่ผมไม่ตรวจ ที่อยากจะหมูเข้าไปครับแย่ นี่แบบเขาจะมีแบบเหมือนเป็นที่ แค่ขี้หูครับ แล้วก็จะใส่อะไรลงไปเหมือนเป็นน้ำยาอะไรนี่แหละ ฆ่าโควิดน่ะ นี่แหละเขาก็แหย่เข้าไปในลึกๆจมูกแล้วเขาก็หมุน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 นะครับ นั่นแหละครับ อืมอืม ญี่ปุ่นมาทำไมอ่ะ ญี่ปุ่น โอ้ easy easy แหม่ อันไม่จึงถูก แม่เขาท้องก็ไปชุมนุมกับเขาหรือเปล่า นั่นเด็กเดินใช่ไหม เห็นหนักนั่งนักเงินในเขา อย่าไปเลยอันตราย เขาบอกว่ามันอันตราย มาจุราชอยากเห็นคนตาย แต่ใครบ้างอ่ะที่ไม่ตาย คนออกกันมามากมาย ออกมาไล่คนหน้าไม่อาย เขาอยากจะเปลี่ยนกฎหมาย แค่ระบบที่มันฆ่าไม่ตาย หากท่องเที่ยวไม่มีความหมาย แต่คนไม่มีวาสนา เพื่อนหนึ่งคุณทำกันล้นหาย ประชาชนจึงมาตามหา ออกไปเฮ้ยเฮ้ย ออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปเฮ้ยเฮ้ย ออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมเรื่องจริงกูเวลิกู ที่บ้านกูไม่มีปฏิทินเรื่องจริง โป่งเรือมันดำบ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำ อ่ะโทรถามพวก เห็นจากที่ไหนเห็น อย่าไปมันอันตรายเขาบอกว่ามันอันตราย มัจจุราชจะเห็นคนตายแต่ใครบ้างที่ไม่ตาย สู้ๆ โอ้ย ขอเปลี่ยนเกมก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ แป๊บนึงครับคุณผู้ชม เย้ชนะแล้ว ครับ โอเคครับผู้ชม โอเคนะครับ